สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพากันไปขุดปูนะคะ ขุดปูนา ขุดปูนาจะเอามาทำพันธุ์ กำลังจะเลี้ยงปูนา นี่กำลังจะเลี้ยงแถวนี้ แกไม่นั่งเหรอ
นั่ง ค่ะ
นั่งทับลิดเลย เลือกละ
ว้าวแรงไป หัวเสือ
น้องอลิสกำลังจะไปไหนคะ น้องอลิสกำลังจะไปขุดปูค่ะ น้องลิซ่า น้องลิซ่า
ดีใจเหรออาลีดีใจไปไหนมา
น้องลิซ่าไปขุดปู นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะรู รูติดกันสองรู วันนี้จะมาหาขุดปูนา
อยากขาตา
จะหามาหา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนาเอาไปเลี้ยง
อยากหาแก้ว มาสิอยากหาแก้ว
เดี๋ยวไปดูตาก่อน
อยากหาแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยายไปหาตาก่อน ไปดูตาก่อนว่าได้ยัง ได้หรือยังตา
อ๋อ
โอ้นี่ได้แล้ว คู่หนึ่ง
ได้หนึ่งคู่
ได้แล้วหนึ่งคู่
เอกด้วย
เท้า
พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ ปูนานะคะ จะเอาไปทำพันธุ์ ลิซ่า ลิซ่าจ๋า
จ้า
เย้จ๋า มาหายายมาเร็ว
หายายไหม
นี่อยากหาอะไร
นี่นี่อยากหายายเหรอ จุบกดมัน
อืม
ลมเย็นสบายมากค่ะทุ่งนาตอนนี้
มา
อะไรโต
อะไร
นะคะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวเมียนี่ตัวเมีย โอ้ไม่ใช่ตัวผู้
จ้า รู้ได้อะไรบ้านใหญ่ไหม
ด้านไหน
รู้ไหม
เตะตุ้ยชโมลตุ้ย
ร่วงอย่างย่ำเด้อทุกยกด้าม โอ้ยนูสเอาดินใส่ทำไมเยอะจัง ใส่เฮ้ยใส่เฮ้ยใส่กระดานในที่ จับมันนะในที่ ที่มันเป็นบ้านบ่ในบ้านเนี่ยไปที่ปุ๊บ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 
จงกระนบแฉบ
อีกที่ทางไหนขึ้นทางไหน
ไอ้เจ็บ ปุนีปุนีปุนี นี่ขุดได้ แค่นี้แต่ว่าเลือกเอาแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ เดี๋ยวไปดูแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ มาคัดไซส์เล็กๆไปไว้ดู มันจะกินกันไหมนี่มันโดนอนุตโนนะ
ที่ไหน
ปาจิรัตโนนะ
อันนี้เนี่ย เออไปที่ไหนเนี่ย
เออ เอาอันใหม่ อันนี้ไม่ท้องเหรอพ่อ
ไม่รู้เปิดดู
ซ่อนหมดแล้ว ลองมาเลี้ยงดูนะคะว่าจะรอดไหม ไปขุดมาแล้วก็เอามาเลี้ยง ปูนาแท้ๆเลย สี่คู่ ตัวเมีย สี่ตัว ตัวผู้สี่ตัว ลอง เลี้ยงดู ไปเห็นใน YouTube นะเขาเลี้ยง ได้เยอะ ก็เลยอยากลองมั่ง มันมีไข่ไหมเมื่อกี้เพราะ
ไม่ได้ดู
ฮะ
มันเหมือน แต่งั้นนี่เหรอมันก็กู้หน่อยได้
เจมกระดามเดินเจมกระดามแต่จี้กระดามโมก็มันเจม
จับให้เมื่อย ไม่มี
ยังไม่ไข่
นี่อันนี้ลูก
มันไม่ตายเหรอ
ไม่ตายลูก
ไปแหกแบบนั้นนะ
โอ้จับแบบคิวมือ
แต่มันเงือบบ่
แบบคิวมือไหม
โน
อันตัวผู้นี่มา
ตัวผู้ ตัวเมียไม่มีอันใหญ่บ่
นี่
นี่ มาดูซิว่ามีไข่ไหม <laughs> จะโดนหนีบ <laughs> เหมือ
จ้ะ
เขาสู้อยู่สู้ ไหม
เอ้ยจีบ
สงสัยจะไข่ มันไม่อ้าน่ะ เขาสังเกตยังไงไม่รู้นะ
มันดุ มันดุ
ก็กระจับตะเกียบข้างนอกตัว ไหน มีไหม
เจ๊
ไม่มี ไม่มีไข่สักตัว สองตัวแล้วนะไม่มีไข่ น่าจะยังไม่มีไข่เนาะ
โอเคสู้กับสำคัญ
ลองเริ่มเลี้ยงดู ไม่รู้ว่าเขาจะตายหรือเปล่านะเนี่ย เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ หา หาผักหาอะไรมา
chị cái này chị dẹp ra ya tinh tăng lại sơi đó anh chỉ là cho mình là cho anh nó lên pe pe so có bao giờ mà
ให้เขา อยู่
กี่ตัวนะ
เป็ดตัวสีคู่ จะเอ๋อะไรคะ
เอ้ยอ่านมาได้ อ่านมาได้
ฝากติดตามด้วยนะคะ กำลังจะเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงถ้าเกิดว่าได้ผลผลิตยังไงก็จะมา อัปเดตให้ดู ถ่ายคลิปให้ดู ฝากติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์
เงียบเนี่ยเนี่ยเงียบเสียในในเราเตะจะตุ้มเสียบ้านไหนเงี้ย
ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะอาคุณเจริญเจริญเด้อ มันน่าจะขึ้นไม่ได้หรอกนี่
เดี๋ยวมันลื่นแบบแบบเป็นหินจะไปจะเกาะ
เดี๋ยวลงเอาผักไปใส่ สาหร่าย สาหร่ายดอกสวยนะเนี่ย สาหร่าย เอาสาหร่าย ไปใส่ บ่อปู